วันนี้นะคะหยกก็เป็นตัวแทนของบริษัท Naphat Property นะทุกคน วันนี้หยกจะไปเซอร์ไพรส์ลูกค้าที่ขึ้นบ้านใหม่กัน รอดูเลยว่าลูกค้าจะตกกระใจไหม ไปชมกันค่ะ ค่ะวันนี้คุณโพสขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหม เป็นยังไงบ้างอยู่บ้านหลังนี้ <laughs> ดีมาก
ดีครับ ตื้นตัน
ตื้นตันแล้วอยู่บ้านเนี้ยเป็นยังไงบ้างชอบไหม
ใช่ ชอบครับทุกคนที่มางานชมหมดแหละครับว่าออกแบบดีตกแต่งได้สวยแล้วมีคนสนใจอยู่เดี๋ยวแนะนำไปครับ
มีคนสนใจแนะนำมาได้เลยหลังเนี้ยเล่านิดนึงว่าแบบเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ครับผม อันนี้หลายต้นก็คือ
<laughs>
ทางนภัสเขาดูแลดีช่วยเรื่องเอกสารช่วยหลายๆเรื่องจนผมได้บ้านหลังนี้ครับผม
ค่ะ อ่ะ
ก็เห็นเรื่องการใส่ใจของทุกคนในบริษัทนะคะ ก็คือตามเคสตลอดเลยว่าเอ้ยพี่เอกสารถึงไหนอะไรยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งบ้านมาให้ดูตลอด แล้วก็เวลาที่เราไปดูบ้านเนี่ยน้องก็แนะนำอย่างดีว่าเอ้ยตรงนี้เป็นอย่างนี้ทำเลแบบนี้ตรงนี้มีอะไรพิเศษขึ้นมาไหมอย่างเงี้ยแล้วด้วยเรื่องโครงสร้างของบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาทำมาใหม่หมดแทบไม่ต้องแก้อะไรเลย ด้วยความที่บ้านมือสองเนี่ยเขาจะมีโครงสร้างที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงกว่า ในความคิดพี่นะคะ ด้วยความที่ว่าเราทำรับเหมามา เราจะเห็นในเรื่องของโครงสร้างอยู่แล้ว แล้วก็ตัวพื้นของเขาอย่างเงี้ยก็คือมันแน่นแล้วเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว
อยู่บ้านหลังนี้ก็ขอให้คุณโทสเฮงๆปังๆ แล้วก็ยกเป็นตัวแทนของบริษัท Naphat Property ขอให้อยู่บ้านหลังนี้แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวย
โอเค
แล้วก็ขนเงินขนทองเข้ามาในบ้าน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ